ใช่เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาทำอะไรดีกว่าเก็บไว้ทำอาหารเลยดีกว่า
เดี๋ยวเก็บ เก็บ
โอ้โห
ได้ได้ อ่ะ
เห็ดอะไรนะ
เห็ดยามาโมชิดังเงะได้ได้
ถ้าในภัตตาคารนี้จะจานเท่าไหร่ครับคุณ MyMesuan ครับ
แสนสองครับ
แสนสอง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมMyMesuanนะครับทุกคนมา ฮะอะไรครับ อะไรครับผม
วันนี้
คือ
MyMesuan จะพาพี่ทำอะไร
คือผมอยากแบบทำอาหารเมนูป่าๆครับผม
เฮ้ยเมนูกะเหรี่ยงเลย
ใช่ครับผม
เมนูอะไรดีวันนี้เมนูอะไร
โอ้ เมนู อยากได้เห็ดเหรอครับ
เห็ดเห็ดอะไรเหรอ
เห็ดครับเห็ดยามาโมชิตากิครับ
ขออีกครั้งหนึ่งเห็ดอะไรนะ
เห็ดยามาโมชิตากิครับ
แล้วไปหาที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวผมขอดูละวอกบ้านพี่ก่อนนะครับ
เฮ้ยมันมี หาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
โอ้
น่าจะมีครับผม
อือฮะ
อันนี้คือหินอะไรครับ
หินบะซอ
บาซอ
ใช่
โอ้ งั้นผมแบบแถวบ้านพี่นี่มีเห็ดไหมครับ
ฮะ
แถวบ้านพี่มีเห็ดไหม
ไม่น่าจะมีนะ
ถ้ามีนี่จะทำผัดเผ็ดสุดกะเหรี่ยง
เฮ้ยผัดเผ็ดอะไรนะ
หรือเปล่านะครับ นี่แหละครับผัดเผ็ดสูตรผมทำนะครับ
โอ้ผัดเผ็ดเห็ดเห็ดอะไรนะ
เห็ดยามาโมชิตะกิครับ
มันมีด้วยเหรออยู่บ้านพี่เนี่ยแบบนี้
มีมีครับ
มีเหรอมีแต่หญ้ามีแต่ใบไม้
แบบมันมันต้องหาครับมันจะชอบขึ้นแบบ
อ๋อมันจะ
ตามซอกหินซอกฟันครับ
โอ้ซอกหินซอกฟัน
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ซอกฟันนี่เหรอ อ๋อ
ใช่เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหบ้านพี่ปลูกเห็ดด้วยเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่เคยปลูกมันเกิดเองหรือเปล่า
โอ้
ก่อนหน้านี้มันพี่ก็ไม่เห็นนะ
แล้วผมถอนได้ไหมครับ
แล้วมันกินได้ไหมนี่เห็ดมันตายเบื่อไหมเห็ดพิษไหม
อันนี้ อันนี้เห็ดเน่าเห็ดไม่เน่า
เฮ้ย
เห็ดรวมๆก็กินได้ครับ
เฮ้ยแล้วเราจะตายไหมเนี่ย
ไม่ครับเดี๋ยวผมทำอาหารให้กินครับ
โอ้โห โอ้เดี๋ยวเอาเอาเก็บเก็บ
เมเมนู
เก็บเก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาจานมาใส่ก่อนเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเก็บเลยนะครับผม
โอ้ ใช่เก็บเลยเก็บเลย
อ่ะ อ่ะ
โอ้โห
อ่ะ
โอ้สามดอกแล้วโอ้เก็บดีๆมุ่นแตกหมดแล้ว
โอ้ โหเยอะเลยครับ
โอ้โหอันนี้เห็ดอะไรนะ
เห็ดยามาโมชิตาเกะ
เฮ้ย
หรือเปล่า
มันหาได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ผมว่า
เฮ้ยเก่งว่ะนั่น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 อีกดอกนึงนั่นนั่นนั่น
เฮ้ยนี่นี่ครับ
เฮ้ยโอ้โหโอ้ตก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 
นี่นี่ครับเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้พี่พี่ไปเอาจานก่อนถือไว้ถือไว้ถือไว้เอาจานมาใส่ก่อน
ได้ได้ได้ โอเคครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจานก่อนโอ้เห็ดอะไรวะมันดีจังไหนมีจานไหมทุกคนมีจานไหมจาน โอ้พอดีเลยเหมือนเตรียมไว้เลยเฮ้ยมามามาเอา
ได้ได้ครับผม
ใส่ใส่ใส่ไว้ใส่ไว้โอ้พอกินยังนี่
โอ้ ยังยังครับ
เฮ้ยต้องหาอีก
เฮ้ยมีมินี่ครับผม
เฮ้ยมันเกิดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยเป็นไปได้
มันจะเกิดตามซอกหินซอกฟันครับ
เห็ดอะไรนะ
เห็ดยามาโมชิดังเงะ
อะไรนะ
เห็ดยามาโมชิดังเงะครับ
โอ้เห็ดยามาโมทังงี้อ่ะโอ้โหพอพอยัง
ใช่แล้วผมโอเคครับ ผมว่ามันน่าจะมีแบบว่า
มันน่าจะมีอีกเนาะ
บ้านพี่ค่อนข้างที่แบบจะธรรมชาติสมดุลครับ
อืม สมดุลธรรมชาติก็สมดุลด้วยอืม
ใช่ผม
ใช่ครับผม
ทำไมครับเฮ้ยมีมินี่ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยมีอีกแล้วเหรอเฮ้ยเป็นไปได้
ใช่
โอ้โหมันเกิดแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
มันจะชอบเกิดในดินดินแบบไหน
ดินแบบดินแบบยามาโมครับ
ดินแบบยามาโมอันนี้คือดินยามาโม
ใช่ใช่มันจะเป็นประมาณนี้ครับ
โอ้ โห
ใช่แล้วผมงั้น
โอ้เก็บเลยเก็บเลย
หรือว่าพี่จะเอาไว้ปลูกให้มันเยอะขึ้นครับเก็บเก็บไว้ด้วยมั้ยมันน่าจะขยายเยอะขึ้น
เอาเลย ให้เยอะเหรอได้ด้วยเหรอ เฮ้ยทำได้ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่แน่ใจ
เอองั้นไม่ต้องเก็บก็ได้เอากินอีกเนาะ
งั้นเอาไปทำอาหารเลยไหมหรือว่าเก็บ
เอาทำเลยดีกว่าเก็บไว้ทำอาหารเลยดีกว่า
เก็บได้ได้
โอ้โห เห็ดเห็ดอะไรนะ
อ่ะ เห็ดยามาโมชิดังเงะ
แล้วจะต้องเอาไปทำอะไรต่อคะเนี่ย
เอาไปทำผัดเผ็ดสุดหนุ่มกะเหรี่ยงครับผม
โอเคเราไปทำกันเลยเนาะ
ได้ได้โอเคครับผม
อาหารเย็นนี้พอดีเลย
ได้ได้แล้วครับ
ไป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 
มา
มา ย่อเลยเดี๋ยวไปทำเห็ดเดี๋ยวไม้อะไรนี่
<laughs> ไม่ไม่เอาไม้ที่ผมแบบเนี่ยเวลาเห็ด
เอออ๋อจิ้มฟันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแค่ฟันอ๋อ
มันมันต้องดึงออกครับ
อ๋อต้องดึงออกครับผมไม่งั้นทิ่มปากตายแน่นอน
<laughs> ใช่ครับ
โอเคเราทำต้องทำอะไรต่อเอามันไปทำอะไร
โอเคครับผม ผัดเผ็ดหนุ่มกะเหรี่ยง
นุ่มกะเลียงไป
ผัดผัดเผ็ดเห็ดครับผม
ไป เออโอเคไปไป
ได้ได้แล้วผมได้ได้ได้ครับผม
ล้าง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 อืมล้างให้สะอาดครับผม นี่นี่ล้างแล้วใส่จานนี้ไหม เราต้องทำให้มันสุกก่อนไหม
ใช่ครับ
โอ้
อือหือ
สุดยอดมากเลย
เดี๋ยวจะทำให้แบบมันอร่อย
นี่อือฮึ
จี๊ดอร่อยจัดเลยครับ
อร่อยจัดอร่อยจี๊ดเลย
ใช่แล้วครับผม
อร่อยเอ่อ
อร่อยแบบชิดาเกะ
เออเห็ดอะไรนะ
เฮยาโมโมชิดังเงะ
มาโมชิชิทังเงะ
ใช่แล้วครับผม
มันเป็นเห็ดของอ่าประเทศอะไรเนี่ย
เห็ดของประเทศ เห็ดของผมแล้วครับ
ฮะ
มีมีแค่ผมครับผม
มีแค่เฮ้ยหาได้แค่คนเดียว
ใช่ใช่ครับ
คนอื่นหาไม่ได้โอ้พี่อยู่มาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยไม่เคยเกิดเลยพอเมสวนมาวันเดียวเกิดเลยอ่ะ
น่าจะ ใช่ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยมันต้องมีความเชี่ยวชาญเนาะถึงหาได้เนาะเห็ดแบบนี้เนาะ
คือ ใช่ครับผม
เฮ้ยเป็นไปได้เนาะ
เป็นไม่ได้ครับ
โอ้โห โซเชียลแคม
ได้ครับผม
ต่อไปจะเป็นอะไรครับคุณจากิครับ
ติดไฟครับผม
ติดไฟครับผมโอ้โหขวมตัวเนาะสุดยอดครับผมมา
มา ขั้นตอนแรกก็
อ่าครับผม
ติดไฟแล้วครับผม
เดี๋ยวต้องใช้น้ำมันหรือเปล่าครับ
นี่ครับมีน้ำมันครับ
ใช้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ชัวร์ไหมนี่
ชัวร์ครับ
ใส่เยอะมันจะดีเหรอ
มันจะดีครับ
มันจะดีเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ใช่ผมมันเหมือนแบบเป็นผัดเผ็ดครับผม
อ๋อ แม่นเนี่ยบนน้อเนาะบัน
มาครับผม
มันจะเสียของไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่เนาะไม่เนาะโอเคโอเค
มันจะดีของครับ
อ่า ดีของนะครับ
ใช่แล้วผม
เราทำอะไรครับอีกนี่ที่คือการทำอะไรครับ
นี่ซอยครับ
ซอยเพื่ออะไรครับผม
เพื่อให้มันเป็นเพื่อแบบมีน้ำติดซอกหินซอกฟันครับ
น้ำจิตซอกอิดซอกฟัน
เพื่อมีน้ำ
คิดจะพูดก็พูดนะ
เพื่อมีน้ำติดครับผม
เออ อันนี้ทำไมมันเป็นรูข้างในครับผมคุณชาคิดครับ
โอ้ไม่รู้ครับ
ไม่รู้โอเคไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไปเราทอดใช่ไหม
ได้แล้วผม
ต้องใช้เครื่องเทศอย่างอื่นไหม
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวผม
ใช้อะไรบ้างเดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้ครับผม
ตำพริก
ตำพริกด้วยต้องใช้พริกอะไรครับ
พริก กระเทียม
พริกกระเทียมด้วย
หอมแดง
หอมแดงอีกครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ถามพริกอะไรพริกกระเทียม
<laughs> มันต้องใช้หอม
ใส่เยอะไหมครับ
ใส่
อันนึกได้แล้วบอกนะ
ได้ได้ครับประมาณนี้ก็ได้ครับ
ประมาณไหนประมาณนี้คือเยอะ
เดี๋ยวประมาณนี้กี่เม็ดเม็ดเดียวเหรอ
ประมาณ ประมาณเจ็ดเมตรครับ
เจ็ดเม็ด
ครับผม
น้ำมันกระทะไฟระเบิดครับ
ฮะเฮ้ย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 ไฟโอ้ยโอ้ไฟระเบิด
เอาละเอียดไหมครับพริก
เอาอยู่ครับผมเอาละเอียดหน่อยครับ
อะไรอีกครับผมเอาไงต่อครับผม
ใส่เกลือ
ใส่เกลือเยอะเยอะไหมครับเกลือต้องใส่โน่นไหมหรือว่าใส่
ครับผม ไม่ใส่นี่แล้ว
โอเค
ใส่แล้วใส่ครับ
พอยังครับ
ใส่ครับ ใส่ครับผม
ไม่ใช่แล้วแหละ
ใส่ใส่ครับ แล้วก็ผงชูรสครับ
ผมจะใส่เยอะไหมครับ
ใส่เทลงมาก่อนครับ
เฮ้ยมาก่อนเลยครับ พี่มากินได้ปะ
เฮ้ยเยอะเกินครับเยอะเกินครับ
โอ้ยเอ้ย เยอะเยอะเยอะไปเหรอ เอานี้เก็บไว้แล้วเอานี้อันนั้นใส่
นะ โอเคครับผม
โอเคครับผม
แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ
ก็
น้ำตาลฮะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บนะครับผมน้ำตาลปี๊บไม่มีใช้
น้ำตาลปี๊บ
ไม่มีก็ได้ครับ
น้ำตาลนี้ได้ไหม ได้นะใช้กันได้หรือว่าใส่ด้วยกันได้
โอเคครับ พี่เลยบ้านพี่มีอะไรบ้างครับ
น้ำตาลปี๊บนะครับไม่มีครับผมใส่เยอะขนาดนี้ไหม
ใส่น้ำตาล
ได้ครับ
โอเค ใช้นี้ไหมครับผม
อันนี้เรา
ใช่ครับผม
มันไม่เสริมบอกทำไมมีพี่ไม่บอกล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับ เอาอย่างนี้นี่เราใส่พริกแล้ว
ครับผมใส่พริกเลยใช่ไหมครับ
ตกลงใครทำเนี่ย
ขาติด
อ่า MyMesuan กุ๊ก MyMesuan
ครับผม
โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับ
ได้ได้แล้ว
ดีดีขึ้นไหมครับ
น่าจะดีขึ้นนิดนึงครับ
ใส่มาม่าไหม
ยังไม่ครับเปล่าครับได้ยังครับ
ขอน้ำเปล่านะครับผม
เน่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 มีแล้วครับมีแล้วครับ
ครับได้ได้แล้ว
โอเคน้ำเปล่าโอเค
ผัดเผ็ดผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเห็ด เหมือนเหมือนอะไรครับพี่เล
เหมือนผัดพริกใส่เห็ดได้เลย
เหมือนผัดเหมือนผัดเหมือนผัดกะเพราไม่มีใบกะเพราอ่ะ
เขาเรียกเหมือนกัน ใช่มันเป็นสูตรของกะเหรี่ยงครับผม
อ๋อสุดกระเรียงทำแบบนี้
เอาน้ำตาลนิดนึงครับ
ชิมชิมยัง
ชิมชิมยัง
ไม่ต้องชิมครับอันนี้
อ๋อรู้เลยดมกลิ่นปุ๊บรู้เลยครับพี่
อันนี้คืออร่อยแล้ว
Two thousand years later.
โอ้ สุดยอดเลย
ใช่แล้วผม
เมนู
ผัดเผ็ดหนุ่มกะเหรี่ยง
นี่ อันนี้คือหนุ่มกะเหรี่ยงเลยไม่เกี่ยวกับคำว่าเห็ดไม่ต้องมีเห็ดด้วยเหรอ
เห็ดยามาโมชิได้เฮ
เออ
ฮะ
โอเค
เดี๋ยวไม่เหมือนเดิม
มาวิธีการกินชิม
โอ้หอมมากเลยครับ
อ่าชิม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 โอ้โหอ๋อชิมชิมให้ดูหน่อยครับผมกินยังไงครับผม
มาเราลองชิมนะครับผม
อืม
นี่ครับ
มีอาด้วย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเฮ้ย
หอมแดงครับ
หอมแดง
อร่อยครับผม
โอ้ย
กินได้ครับ
ฮะ
กินได้ครับ
อืม
อืม
เฮ้ย
อร่อยครับผม ขนาดขับผัดหอมแดง
อร่อยครับผม
เออ
ครับผม
เดี๋ยวมาดู
มาผมพี่ลองดูบ้างครับ
นี่ต้องให้ใบหยกซอรี่ เอาชิมหน่อยนะผม
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนครับ
อื
อืมติดใจเลยครับผม
ม ยังยังยังดูดูหน้าก่อน
อ๋อ
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะโอเคกูดอ่ะตอนนี้
นี่
ต้องให้เพชรเมจิกกิน
ผมผมไม่กินเห็ดผมไม่ผมไม่กินเห็ด
ถ้าตายพี่ดูแลครอบครัวเพชรให้
ผมไม่กินเห็ดผมไม่ชอบเห็ด
ดูทุกคนทุกคนเพชรเมจิกไม่ไม่อยากกินฝีมือของหนุ่มกะเหรี่ยง
อร่อยดู ผมกินแล้วเมื่อวาน
สักครั้งครับสักครั้ง
เอา
ผมไม่กินเห็ด
สักครั้งหนึ่งตายพี่ดูแลครอบครัวเพชรเองเพชรไม่ต้องห่วงข้างหลังเลย
วาย วายแหละ วายแหละผมไม่กินเห็ด
เราจะไม่ห้ามนะผมเราจะไม่บังคับ
อือหือ
อืม
อะไรแบบดิจิทัล
ฮะ
อร่อยแบบดิจิทัลครับ
ใช่ครับผม
อืมมีความหวานและกลมกล่อมของความเป็นเห็ดเห็ดอะไรนะ
เห็ดยามาโมชิดังเงะ
เนี่ยจะมุมมุยก็จังนี่ นี่แล้วไก่ไก่นี่ก็
อันนี้ไข่ยามาโมชิดาโกะ
อืมมิชิตาโกะนะฮะ อืม
ครับผม
อืม
เป็นยังไงบ้างครับผม
เผ็ดครับผมเผ็ดจืด
อ๋อ อ๋อไม่
อืม
ไม่เปรี้ยวเค็มเลยเหรอ
ไม่เปรี้ยวเค็มเลยครับผม
ได้ได้ใส่น้ำปลาไหมไข่
อืม
ไม่ได้ใส่ใส่เกลือ
อืมแต่เห็ดอันนี้อร่อยจริงๆครับผม
ใช่ครับผม
อืม อืม สุดยอดมากเลยครับผมก็ขอบคุณMyMesuanมากๆที่มาทำอาหารเมนูนี้ให้กินนะครับผม
ใช่ครับผม ได้รับเนี่ยเดี๋ยว
จานนี้คือในภัตตาคารกี่บาทครับผมMyMesuan
ถ้าผมขายก็ไม่เยอะครับ
อืม ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายจริงๆก็เก้าร้อยเองครับ
เก้าร้อยบาท
ใช่ครับ
กูนึกว่ามันจะเล่นใหญ่กว่านี้ <laughs> เอาใหม่ขอเล่นใหญ่กว่านี้หน่อย
ได้ได้
ถ้าในภัตตาคารนี้จะจานเท่าไหร่ครับคุณMyMesuanครับ
อันนี้เหรอครับ
ครับผมถ้าในภัตตาคารเลยเขาขายกัน
ตอนนี้ดูอย่างนี้นะผมอันนี้
ใช่ครับผม
ระดับแบบ
อ่า
นอกโลกเลยครับ
นอกโลกเลยครับผม
แสนสองครับ
แสนสองโอ้โหสุดยอดมากครับผม
เดี๋ยวลดให้ห้าพันครับลดลดอีกห้าพันครับ
ฮะ ลดอีกห้าพัน
ถ้าซื้อในชั่วโมงนี้
โอ้โหซื้อในชั่วโมงนี้ด้วย
เหลือเท่าไหร่ครับ
ใช่ผม เหลือสองร้อยครับ
โอเค โอเคครับผมโอเคก็วันนี้ขอบคุณMyMesuanมากๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบฝีมือการทำอาหารแบบนี้ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube ช่อง
ไม่เมกส่วนครับ
โอเควันนี้ ผม Layzaracing และเพชรเมจิกขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนปีหน้าครับพบกันใหม่ปีหน้า
สำหรับปีนี้
สำหรับปีนี้
สวัสดีครับ
โอ้สุดยอดเลย